เพื่อนๆครับผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับ ประสบพบเจอกับปัญหาของ U-Box นะครับ จุดที่เป็นบานพับยึดกันกับเบาะนะครับหัก นะครับ ทีนี้พออาชุดบานพับเบาะหักนะครับ เราก็จะต้องทำการเปลี่ยน U-Box ยกชุดถูกต้องไหมครับเพื่อนๆ YouTube ซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกก็สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี คือเก่าเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนั่นแหละครับพี่น้องนะครับเอานะครับคลิปนี้จะพาเพื่อนๆไปทำการ อ่า save งบหรือว่าประหยัดงบประมาณในการเปลี่ยน U-Box นะครับนั่นก็คือผมจะพาเพื่อนๆไปทำการ อ่าดัดแปลงแล้วก็แก้ไขนะครับเพื่อนๆบานพับเบาะนะครับหรือว่า ชุด U-Box นะครับจุดที่เป็นบานพับเบาะนะครับของ นะครับไม่ว่าจะเป็นเวฟปี สองพันห้า แล้วก็อ่า ตระกูลเวฟอีกหลายๆรุ่นนะครับเพื่อนๆที่เป็น U-Box ลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆ ทุกครั้งนะครับ ที่รถล้มนะครับบางทีเปิดเบาะไว้รถล้มนะครับบางทีเปิดเบาะแรงเกินไปนะครับ U-Box นะครับจุดนี้มักจะหักเป็นเรื่องปกตินะครับเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยมากๆเลยทีนี้นะครับพอ U-Box หักนะครับเราก็ต้องนะครับเสียตังค์แล้วล่ะนะครับก็คือต้องซื้อ U-Box ใหม่ทั้งลูกเลยนะครับก็เป็นตัวเงินที่สูงมากๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับ U-Box นะครับ อ่าราคาแพงแต่ก็หักง่ายนะครับทีนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆไปทำการ อ่าซ่อมแซมแก้ไขเพื่อให้นะครับสามารถใช้งานได้ด้วยงบประมาณเพียงไม่กี่สิบบาทนะครับเพื่อนๆนะครับอันดับแรกเลยนะครับให้เพื่อนๆไปหาซื้อเหล็กรูมาก่อน นะครับเหล็กรูแล้วก็นะครับแหวนนะครับแหวนอีแปะนี่แหละแหวนบางเรานี่แหละนะครับเพื่อนๆอ่าแหวนบางขนาดที่นะครับสามารถเข้าอ่าสามารถสอดสลักได้นะครับรูเท่าสลักนั่นแหละนะครับเพื่อนๆนะครับแล้วก็นำมาเชื่อมติดกันนะครับเพื่อนๆนะครับทำเหมือนกันเลยสองชิ้นนะครับเพื่อนๆสองชิ้นนะ ทีนี้นะครับหลังจากที่เราได้นะครับ อ่าแหวนกับอ่า แหวนกับเหล็กรูเชื่อมติดกันไปแล้วนะครับเพื่อนๆเราก็ต้องดูด้วยว่าขนาดแหวนนะครับสามารถเข้ามา อยู่ในบานพับเดิมได้หรือเปล่านะครับตรงนี้นะครับเราก็ต้องเทียบรูนะครับเพื่อนๆนะครับจะต้องไม่ติดด้านใดด้านหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะครับเอาง่ายๆเลยนะครับว่า จุดที่เราจะวางตำแหน่งใหม่นะครับก็คือมันจะอยู่ด้านในนะครับเพื่อนๆไม่ได้อยู่ด้านนอกนะอยู่ด้านในถ้าวางด้านนอก อาจจะกลายเป็นน็อตสั้นนะครับ อ่าน็อตมันจะยึดไม่ได้ข้างหนึ่งนะครับเพื่อนๆดังนั้นเราต้องวางข้างในเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆเหมือนของเดิมเลย นะครับอันนี้นะครับสาธิตนะครับเวลาเปิดเบาะกับปิดเบาะนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ เปิดเบาะปิดเบาะก็ต้องได้นะครับเราก็ต้องออกแบบมาเผื่อนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับเพื่อนๆเอาไปทำตามได้เลยนะครับง่ายๆนะครับ อ่า ประหยัดงบประมาณไปได้เยอะเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆไม่ต้องไปซื้อ U-Box ยกลูกนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า การที่เราจะสร้างหรือว่า ดี ไอ วาย นะครับ แก้ไขปัญหาจุดนี้ นะครับ อาจจะมีผลอะไรตามมายังไง แล้วก็ทำไปแล้วจะใช้งานได้จริงไหมนะครับ เพื่อนๆ อันดับแรกเลย นะครับ จัดวางตำแหน่งนะครับ ลักษณะการจัดวางตำแหน่งผมจะจัดวางตำแหน่งแบบนี้นะครับเพื่อนๆ อ่า นี่นะครับ จัดวางตำแหน่งแบบนี้แล้วก็นะครับ วางตำแหน่งเผื่อจุดยึดด้วยนะครับเพื่อนๆ วางเผื่อตำแหน่งจุดยึดด้วยนะครับ อ่า จุดที่เราจะขันนะครับ สกรูยึดเหล็กรูนะครับ ให้ยึดติดกันกับ ชุด U-Box เดิมนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ นี่นะครับ ในการที่เราวางตำแหน่งนั้นนะครับ ก็อย่าลืมวัดความกว้างของ ชุดบานพับเดิมด้วยนะครับ ว่าเราจะวางรูในนะครับ เราจะวางข้างในเราก็ต้อง อ่ามีการเจียแต่งนะครับ มีการเจียแต่งชุด U-Box นะครับ เพื่อที่จะวางเหล็กและนาบเหล็กตัวใหม่นาบเข้าไปทาบเข้าไปนะครับเพื่อนๆ ลักษณะแบบนี้ นะครับ ก็คือเราจะวางแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาชุด U-Box มาสวม ตัวแหวนนะครับ ตัวแหวนที่เรา นะครับเชื่อมติดกันกับเหล็กรูนะครับ จะอยู่ข้างในนะครับ ไม่ได้อยู่ข้างนอกนะ เราต้องนะครับ ออกแบบเผื่อนะครับ ให้สามารถ นะครับนำบานพับเบาะเดิมมาสวมเข้า ได้นะครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้ก็ผมก็จะยึดน็อตประมาณนี้สามตัวนะครับเพื่อนๆสามตัว นะครับ ก็น่าจะโอเคแล้วล่ะนะครับ เพราะว่า คงไม่ได้เปิดแรงกระแทกแรงถึงขนาดที่จะต้องน็อตรูดน็อตขาดหรอกมั้งนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆก็ได้ตำแหน่งหนึ่งข้างไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่านะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ไปยึดอีกหนึ่งข้างนะครับเพื่อนๆไปยึดอีกหนึ่งข้างทำเหมือนกันเลยนะครับ ทีนี้เราก็นี่นะครับ เราก็เอาเบาะมาสวมนะครับ เราต้องวางแบบให้พอดีนะครับ เพราะว่า ชุดที่นะครับ เราสร้างขึ้นมา ดี ไอ วาย ขึ้นมาใหม่เนี่ยนะครับ จะต้องอยู่ข้างในนะครับ ไม่ได้อยู่ข้างนอกนะ เราจะเอาบานพับเบาะมาสวมลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ตีน็อตเข้าไปนะครับ ตอนนี้อาจจะได้ตีก่อนนะครับเพื่อนๆ เพราะว่า อ่ามันก็ยังไม่ค่อยตรงสักเท่าไหร่ เพราะว่าเราแค่วางตำแหน่งเฉยๆนะครับ เรายังไม่ได้ เอาบานพับของจริงมาสอดเข้านะครับ ดังนั้นนะครับก็ นะครับอาจจะออกแรงสักนิดนึงนะครับ อ่าเพื่อจัดตำแหน่งให้อ่า เหล็กมันเข้าที่กันก่อน เหล็กมันสามารถบิดตัวได้อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับ เข้าไปแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ แต่ยังไม่สามารถ ยึดน็อตให้แน่นได้นะครับเพื่อนๆอ่าเดี๋ยวรอดูนะครับว่าจะยึดน็อตได้ไหม นะครับ ถ้ายึดน็อตได้แล้วจะปิดเบาะได้ไหม นะครับ เราก็ต้องมาดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าเราดัดแปลงเนี่ยนะครับ เราเปิดเปิดเบาะได้ไหม เวลาปิดเบาะเบาะลงไปตรงกลางจุดล็อกไหม นะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่เราจะต้องทำในขั้นตอนต่อไป แต่ตอนนี้ นะครับ เอาขั้นตอนนี้ให้จบก่อนนะครับ ใส่น็อตยังไม่ได้นะครับ <laughs> อ่าต้องพยายามใส่น็อตให้ได้ก่อนนะครับเพื่อนๆนะครับพอใส่น็อตเข้าไปปั๊บ นะครับ เราถึงจะพับเบาะลงดูนะครับว่าบางที จุดที่เราเชื่อมมันอาจจะไปติดอะไรสักอย่างนะครับ มันอาจจะพับเบาะไม่ได้นะครับ อาจจะพับเบาะไม่ได้ บางทีเราวางตำแหน่งเอียงไปนิดเดียวนะครับ ตำแหน่งเบาะนะครับที่จะไปลงกับชุดล็อกอาจจะไม่ตรงกลางนะครับ อาจจะปิดไม่ได้เลยก็มีส่วนนะครับ ดังนั้นนะครับ อ่าเราก็ต้องเทสหน้างานจริงก่อนนะครับเพื่อนๆ ถ้าไม่ได้นะครับ ถ้าเบาะล็อกไม่ได้เราก็ต้องทำการ ขยับน็อตใหม่นะครับ ขยับน็อตใหม่อ่าขยับจุดยึดที่เราสร้างขึ้นมาใหม่นั่นแหละนะครับ เพื่อหา ตำแหน่งเดิมหรือว่าตำแหน่งที่นะครับเราสามารถที่จะปิดเบาะแล้วก็ล็อกเบาะได้นะครับเพื่อนๆนะครับอ่ะนะครับ อันนี้ก็นะครับ พยายามขันน็อตเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นอย่างที่เพื่อนๆเห็นนั่นแหละนะครับ นี่นะครับ จุดที่เราสร้างขึ้นมาใหม่ก็จะอยู่ข้างในนะครับ อยู่ข้างในบานพับเดิมนะครับเพื่อนๆ นะครับ เราไม่สามารถใช้บูทกลางได้นะครับ เราไม่สามารถวางบูทกลางได้นะ เพราะว่าถ้าถ้าเราไปวางบูทกลางเบาะมันจะ เลื่อนไปข้างหน้านะครับ พอเบาะเลื่อนไปข้างหน้าทีนี้ตำแหน่งล็อกเบาะมันจะไม่ตรงนะครับ อ่าก็เลยจำเป็นต้องนะครับทำแค่นะครับการเชื่อมเหล็กรูติดกันกับแหวน แล้วก็เอามาทาบเข้าไปด้านข้างของ U-Box ทั้งข้างซ้ายและก็ข้างขวานะครับ ในตำแหน่งเดิมนะครับเพื่อนๆนะครับ โดยจุดนี้เราจะไม่ได้วางบูทนะครับ ถ้าเราวางบูทนะครับ ความหนาของบูทจะทำให้เบาะขยับไปด้านหน้าอีกนะครับเพื่อนๆ ดังนั้นนะครับเราก็จะเอาแค่ เท่าที่เราทำได้นี่แหละนะครับเพื่อนๆนี่ตรงจุดนี้นะครับ อ่าเห็นไหมนะครับ แหวนที่เรา เชื่อมหรือว่าเราสร้างขึ้นมาก็จะอยู่ข้างในนะครับ ไม่ได้อยู่ข้างนอก นะครับ นี่ อันนี้เคาะคืนสักนิดนึงมันเบี้ยวนะครับ นี่นะครับ น่าจะโอเคแล้วละมั้งนะครับเพื่อนๆ ทีนี้เราก็ทำการปิดเบาะลงนะครับ เทสนะครับว่า ตำแหน่งของจุดล็อกเบาะนะครับ มันวางลงมาตรงกลางหรือเปล่า สามารถล็อกได้หรือเปล่า นะครับเพื่อนๆเนี่ยนะครับมัน ล็อกได้อยู่นะครับเพื่อนๆก็ถือว่าล็อกได้นะครับ แต่ก็ยังมี บิดไปข้างหนึ่งอยู่นะครับเพื่อนๆเพราะว่า ไอ้ที่มันบิดไปข้างหนึ่งเพราะว่าเบาะตัวนี้ก็เป็นเบาะของ ของปลอมด้วยของก๊อปด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับ เอานะครับเพื่อนๆนี่นะครับหลังจากที่เราทำการแก้ไขนะครับ อ่าจุดยึดอ่าไม่ใช่จุดยึดอ่าตำแหน่งล็อกเบาะไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สามารถล็อกได้ง่ายเปิดกุญแจได้แล้วนะครับ อ่าอันนี้ก็สรุปงานมาให้ดูก็คือนี่แหละนะครับ จุดยึดนะครับที่ผมทำมา ที่เราสร้างขึ้นใหม่นะครับ เพื่อนๆก็สามารถใช้งานได้จริงนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ถือว่า เคสนี้ช่วยให้เพื่อนๆประหยัดเงินลงไปราวๆหกร้อยกว่าบาทนะครับ ในการซื้อ U-Box ใหม่นะครับ แต่เพื่อนๆก็ต้องลงทุนซื้อเหล็กรูกับแหวน อีแปะวางบางนะครับ ไม่กี่บาทหรอกนะครับเพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ตามร้านอะไรทั่วไป แล้วก็มีน็อตแบบนี้นะครับ มายึดเข้าไปนะครับสามตัวข้างละสามตัวนะครับเพื่อนๆ